Droprich แอปพลิเคชัน แอปช้อปปิ้งและขายสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ด้วยสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว รวบรวมสินค้ามากมายทั้งอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณ ความงามและเครื่องสำอางมากกว่า ห้าสิบ แบรนด์ที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี แถมยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้า การโปรโมทแอปพลิเคชัน เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วอัปเกรดสถานะจาก Customer เป็น partner ร่วมกับเราด้วยวิธีที่ไม่ยุ่งยาก มีรายได้หลักร้อยถึงหลักล้านได้อย่างถูกกฎหมาย ถอนเงินค่าคอมมิชชั่นแบบเรียลไทม์ภายในหนึ่งนาที ได้รับมาตรฐานการผลิต การันตีใบรับรองจากหน่วยงานรัฐสคบและกระทรวงพาณิชย์ เปิดรับตัวแทนแบบไม่สต็อกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ทั้งในไทยและเอเชีย สมัครฟรีผ่านแอปพลิเคชัน Droprich ดาวน์โหลดเลยที่ App Store Google Play และ App Gallery